หลังกำแพงบลูพงษ์ธิวัฒน์ไบร์ท วชิรวิชญ์สองผู้ช่วยสุดฮาป้าตือสมบัติเสนาหอยเซอร์ไพรส์จากหลังกำแพง
แอบมองมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าเขาหน้าตาเหมือนเด็กญี่ปุ่น
ระดับโลกมาก เขามีตำแหน่ง
เป็น Miss Universe ในช่วง 5 ปีหลังนี่แหละ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เขารู้อยู่แล้วไอ้บ้าเสียงขนาดนี้
โอ้ยตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
หัวใจพี่จะหลุดออกมาแล้วอะค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้าง
พี่เบิร์ด
เมื่อกี้ยังหัวใจจะหล่นทำไมมันเปลี่ยนแปลงอารมณ์เร็วจังวะ อยู่ๆก็หัวใจจะหล่นพี่เบิร์ด
10 คะแนนเราให้ตัวเองเท่าไหร่ในวันนี้
18 ค่ะ
นี่ พี่เบิร์ดก็พี่เบิร์ดเถอะเด้
ไม่เคยลุกขึ้นตบมือให้ใครง่ายๆ ใจสั่นเอาเยอะแล้วกัน
ใจเย็นมา
ผมควรเรียกว่าพี่หรือว่าน้าหรือว่าลุงดีครับ
แล้วแต่
อารมณ์ดีให้กวนประสาทคน
อารมณ์ดีได้กวนประสาทคน
ในร้องข้ามกำแพง